มันเป็นเรื่องของคนดวงเฮงคนหนึ่งนะ เป็นหนุ่มเมียนมาคนหนึ่งค่ะ เขาบังเอิญซื้อลอตเตอรี่และดันถูกรางวัลนะคะ แต่ลอตเตอรี่เขาหายไป ทีนี้แหละค่ะโอ้โหโวยวายใหญ่โตเลยคุณผู้ชมคะ แต่ว่า มันไม่ใช่แค่นั้นนะ มันดัน พลิกแพลงไปอีก มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ซึ่งเรามีคลิปวิดีโอบางช่วงบางตอนมาให้ด้วยเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้ฟังไปด้วยกัน ทางด้านของหนุ่มเมียนมาคนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าถูกรางวัลที่ 3 หลังจากนั้นค่ะ ตนเนี่ยก็ไปฝากขึ้นเงิน โอ้โห ดีใจสิคะ แล้วก็ฉลองจนเมาเลยทีเดียว ตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นการเกิดเรื่องวุ่นๆของชายชาวเมียนมา ชื่อว่านายหม่องเต๊ะอายุ 30 ปี เป็นคนงานก่อสร้าง โชคดีนะคะ ถูกรางวัลที่ 3 งวดล่าสุดคือ 16 ตุลาคม 2564 หมายเลขที่เขาถูกรางวัลก็คือ 902481 งวดที่ 40 ชุดที่ 63 เงินรางวัลค่ะ 80,000 บาท หลังจากที่ตัวเองเนี่ยทราบแล้วว่าหูเราได้รางวัลนี่นะ ก็ได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยไปให้เพื่อนร่วมงาน คืออยู่บริเวณนั้นกับเพื่อนอะเนาะ พอถูกรางวัลปุ๊บ อุ๊ยดีใจจังเลย ให้เพื่อนดูซิมันถูกรางวัลจริงหรือเปล่า นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้เนี่ยไปให้เพื่อนร่วมงานดูนั่นก็คือนายเสงอายุ 31 ปี แล้วก็เตรียมไปขึ้นเงินรางวัล แต่ว่านางเสงเนี่ยแจ้งว่าที่ร้านรับขึ้นเงินรางวัลเขามีไม่พอ คือเขามีเงินไม่พอนั่นเอง 80,000 นี่มันเยอะนะ ขอให้นำไปขึ้นเงินในวันรุ่งขึ้น โดยนายหม่องเนี่ยก็ฝากสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้กับเพื่อนที่ชื่อว่านางเสง แล้วก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนจนกระทั่งทุ่มครึ่งค่ะนายหม่องก็มาเรียกนางเสงเพื่อขอถ่ายภาพสลากที่ถูกรางวัลนั่นเอง แล้วก็จะนำไปส่งต่อให้กับเพื่อนๆช่วยตรวจสอบ แล้วก็เขาพบว่า รางวัลที่3เนี่ยจำนวนเงินรางวัลมันเท่าไหร่กันแน่ ผ่านไป 20 นาทีค่ะนายหม่องที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็มาเรียกนางเสงอีกทีนึงนะเพื่อทวงถามถึงสลากรางวัล ซึ่งนางเสงบอกว่าเอ้า ก็คืนให้แล้วไง ส่วนนายหม่องก็ยังบอกอีกว่าตัวเองนำมาถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ส่งคืนนางเสงเพื่อที่จะให้เพื่อนอะเอาไปขึ้นรางวัลให้ไม่ใช่เหรอโอ้โห ต่างฝ่ายก็ยืนยันสิคะว่าตนคืนลอตเตอรี่ไปแล้วไม่ได้อยู่กับตัวเองนะจนกระทั่งมันเกิดความวุ่นวาย มันก็เดือดร้อนไปจนถึงสองสามีภรรยา อันนี้เป็นนายจ้างนะคะ ต้องพานายหม่องเนี่ยมาลงบันทึกประจำวันที่สภ.บ้านบึงกันไปอีกนะคะ หลังจากที่สอบถามนางเสงนะคะ เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีน้ำเงินนั่นเอง เขาบอกว่าเขาเป็นอาสาที่จะมารับขึ้นเงินรางวัลให้นายหม่องนะ ช่วงเย็นเนี่ยนายหม่องนำสลากที่ถูกรางวัลมาฝาก ให้ไปสอบถามที่ร้านขึ้นเงินว่าได้เท่าไหร่ รางวัลที่เท่าไหร่ ตนก็เลยไปสอบถามทางร้านว่าเงินรางวัลประมาณ เท่านี้ 80,000 มีพอไหมทางร้านบอกว่าโอ๊ยไม่พอมีแค่ 40,000 เองจากนั้นจึงกลับมาบอกนายหม่องนะคะว่ารางวัลมันยังขึ้นไม่ได้ให้รอขึ้นในวันที่18เพราะว่าร้านที่ตนจะนำไปขึ้นน่ะมันมีเงินไม่พอนะคะหลังจากนั้นเนี่ยตนก็เลยเก็บสลากเอาไว้นายหม่องกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะอยากจะถ่ายรูปก็เลยขอถ่ายรูปกับสลากซะหน่อยและก็ต่างคนต่างจำไม่ได้ว่าสลากเนี่ยมันหายไปไหนมาซึ่งล่าสุดค่ะ
จะไปขึ้นเงินนะ
อัปเดตล่าสุดเลยนะ มีการสอบถามไปยังทางด้านของตำรวจสภ.คลองกิ่วค่ะว่าคืบหน้าทั้งหมดเลยนะเจอหรือยัง ตอนนี้ค่ะเขาเจอแล้วนะคะสลากรางวัลเนี่ยนายหม่องหาเจอแล้วค่ะพบว่าหล่นกับพื้นทางเดินภายในแคมป์ที่พักคนงานก็เลยคิดว่าในหม่องเนี่ยน่าจะรับสลากมาแล้วใส่กระเป๋าและมันตกหล่นระหว่างเดินไปเดินมาประกอบกับช่วงนั้นในหม่องเนี่ยดีใจเหลือเกินถูกรางวัลตั้ง 80,000 ก็ฉลองสังสรรค์กันซะหน่อยจนอาจจะจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรียกทั้งหมดมาทำความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในหม่องค่ะก็มอบให้กับนายจ้างเนี่ยเป็นคนนำเงินไปขึ้นแทนโอ้ยงงมาก นี่ไงคะน้ำเมาเป็นเหตุงงกันไปหมดเพื่อนจะทะเลาะกันเองเพราะว่าน้ำเมานี่แหละค่ะโวยวายค่ะฉลองจนเมาว่าเพื่อนเอาไปนางเสงก็งงสิคะไม่ได้เอาไปนี่ เป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นชาวเมียนมานั่นเองนะคะ หลังจากที่ถูกรางวัลแล้วเมาสักหน่อย ลืมไปเลยว่าสลากอยู่ที่ไหนสรุปแล้วก็คือร่วงอยู่ข้างๆแคมป์คนงานนั่นเองนะคะ
WeR News ข่าวในมือคุณ